ป่านนี้ยังบ่ทันจักบาทอยู่ รู้แต่ว่าได้เป็นตัวเงินมาหัวแต่ได้อั่น ป้าเดือนหัวแต่ได้หกเหรียญหนึ่ง เดี๋ยวอั่นได้เงิน YouTube โอ้ได้เงินนั่นเรียวมาป้าเดือนสิมาอั่นอ้างเบิ่งดอกอ้างให้เบิ่งดอก เพราะว่าป้าเดือนก็อั่นเริ่มเก็บอั่นเหรียญแล้วก็เริ่มเก็บอั่นเขาเอิ้นอิหยังล่ะดาวแล้วเนาะทางพี่เขาเอิ้นเหรียญทางพู้นเขาเอิ้นดาว อั่นป้าเดือนนั่นเฮ็ดเฮ็ดโยนเป็นคันคุณลาล่าผ่านป้าเดือนก็สิไปโยนเงินให้อยู่ป้าเดือนเฮ็ดบ่เป็นน่ะอันนี้คือกันงวดก่อนนั่นป้าเดือนโยนโยนอยู่ YouTube ได้อยู่บัดทีนี้อยู่ซื่อมันจักว่าเป็นหยังโยนบ่ได้คือเก่าแหมจักเป็นแนวใดจักขัดข้องอิหยังป้าเดือนบอกให้น้าทิดเคนมาเฮ็ดให้คือเก่าก็บ่มาจักเลาบ่มาหาป้าเดือนแหมคันเลามาสิให้เลาเฮ็ดให้อยู่ป้าเดือนสิได้ไปโยนเงินช่วยป้าเดือนเลยเฮ็ดก็บ่ได้หยังวะเดี๋ยวนี้จักเป็นแนวใดดอกแต่ก่อนนี่ยังว่าโยนเงินให้ผู้นั้นผู้นี้ได้อยู่เดี๋ยวนี้โยนบ่ได้ยามมีจั่งซี้ก็ไปเติมไว้ก็โยนให้ก็ยังไคอยู่บัดเดี๋ยวนี้เฮ็ดก็บ่ได้หยังวะสวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจค่ะขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะคุณลาล่า Hello everyone for watching thank you so much. อันนี้ขึ้นนั่น ห้าจี ได้แจ้งแจ้งเห็นฮอดนั่นหน้าเรียบหน้าง่ายเห็นเบิดเอาโลดอันนี้ ห้าจี เด้นี่ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ซื้อก็บ่นั่นดอกบ่ได้มีเงินเจ้าของดอกไปเบิกคุณหมอสี่พันเอาไปซื้อโทรศัพท์ Samsung เงินเจ้าของมีบ่พอส่วนเฮ็ดนั่นแล้วเบิดส่วนซุแนวเทิงเปลี่ยนนั่นเครื่องนี้ก็เปลี่ยนนั่นนั่นแบตอันแบตบวมเปลี่ยนใหม่เครื่องเก่าก็เลยเอาอั่นซิมเก่าไปใส่เครื่องใหม่เอาซิมใหม่มาใส่เครื่องเก่าซั้นเดะก็เลยได้อั่น นี่เลยได้โทรศัพท์ใหม่เล่นอันนี้เครื่องนี้ล่ะได้โทรศัพท์ใหม่ เลี้ยวก็เอาเข้าเครื่องนี้ล่ะเลี้ยวก็ได้ เพราะว่าเครื่องเก่ามันนั่น นี่เขาเจ้าเฮ็ดให้ใหม่อะเครื่องเก่ามันบวม บวมมันแยกออกจากกันมันเลยนั่น ก็เลยเอามาใช้อยู่ พู้นล่ะเก็บเงินได้จักหน่อยจั่งค่อยสิซื้อใหม่ <coughs> จั่งค่อยสิซื้อใหม่อีก ทยอยซื้อทีละเคียงละเคียงเอาพี่น้องเพราะว่าป้าเดือนเล่นหลายช่องป้าเดือนอย่างน้อยต้องมีจักหกเคียงพอดี เพราะว่าเอาไว้ท่า ไปหาหมู่หาพวกนำเนาะ บางทีโทรศัพท์ก็บ่ค่อยดีค่อยดีเดี๋ยวก็เป็นนั่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ค่าเน็ตก็แพง แต่เครื่องเดียวนี่ป้าเดือนใช้เน็ตไปสองพันกว่าบาทพู้นเดะเครื่อง ค่าเน็ตก็แพง เครื่องอื่นนั่น อันร้อย สอง สองร้อยสามร้อย เครื่องอื่นนั่น สองเครื่องรวมกันห้าร้อยกับรวมอันนี้ก็เป็นเกือบ ตกเดือนหนึ่งก็สองพันกว่าพู้นน่ะค่าเน็ตป้าเดือน คันซาคิดเล็กคิดน้อยมันบ่คุ้มค่าดอกพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเลยล่ะโชคดีเรามาเป็นแม่บ้าน เราจั่งค่อยได้มีโอกาสมีเงินเติมเน็ตเติมหยังเฮ็ด คันบ่ซั้นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาพี่หาน้องบ่รู้จักผู้ใดเลยล่ะ ก็ยังโชคดีอยู่ยังได้มาเฮ็ดเป็นแม่บ้านอยู่ ได้รู้จักผู้นั้นผู้นี้ ได้รู้ ได้เฮ็ดเรียวได้เฮ็ด อั่น YouTube พี่น้องคันบ่ซั้นบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีเงิน ก็มีเงินแต่กี้เติมเทื่อละยี่สิบสามสิบพอได้เว้าพอได้คุยเบิดแล้วก็สั่วสิหาเงินมาเติมใหม่ มันสิเป็นจั่งซั้นอันนี้ก็ยังไคอยู่เราเฮ็ดเป็นรายเดือน ป้าเดือนก็ขึ้นบ่โดนดอกเอาสามสิบนาทีเนาะขออนุญาตลงไลฟ์เด้อขอบคุณเด้อคุณลาล่ามาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณพลังบวกขอบคุณสายดันขอบคุณพลัง